โรงเรียนภัทรบพิตรได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับดูแลและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.จังหวัดบุรีรัมย์ให้ดำเนินการจัดโครงการอัจฉริยะยุวชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้นักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความรู้และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการประกันภัยซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในภาคเช้าเป็นกิจกรรมอบรมให้ความรู้โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับดูแลและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.จังหวัดบุรีรัมย์ ในภาคบ่ายเป็นกิจกรรมฐานการเรียนรู้โดยคณะวิทยากรแกนนำของโรงเรียนภัทรบพิตรมีฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจดังนี้ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง คาฮูดรู้จักคปภ.ฐานการเรียนรู้ที่สอง Who am I ประกันภัยกับภัยพิบัติฐานการเรียนรู้ที่สาม Spy for รู้ทันอุบัติเหตุเคลมได้ไม่สะดุดฐานการเรียนรู้ที่สี่ Yes or No ประเภทของการประกันภัยฐานการเรียนรู้ที่ห้า Insider ประกันภัยในชีวิตประจำวันฐานการเรียนรู้ที่หกบริษัทประกันภัยมีความสำคัญอย่างไรโดยกิจกรรมทั้งหกฐานนักเรียนจะได้รับทั้งความสนุกสนานผสานกับองค์ความรู้เกี่ยวกับประกันภัยนอกจากกิจกรรมฐานการเรียนรู้ทั้งหกฐานแล้วทางโรงเรียนยังได้ดำเนินการจัดกิจกรรมแข่งขันเพื่อชิงรางวัลให้กับนักเรียนที่มีความสนใจมีรายการแข่งขันดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันวาดภาพเกี่ยวกับการประกันภัย สอง การประกวดเขียนเรียงความเรื่องความสำคัญของการประกันภัยในชีวิตประจำวัน สาม การประกวดคัดลายมือเกี่ยวกับการประกันภัย สี่ การประกวดคำขวัญเกี่ยวกับการประกันภัย และ ห้า การแข่งขันตอบปัญหาเกี่ยวกับการประกันภัยนอกจากนี้ยังมีการติดป้ายความรู้เกี่ยวกับการประกันภัยในพื้นที่ต่างๆภายในโรงเรียน เช่น บอร์ดทางเดินและห้องสมุดโรงเรียน นอกจากการจัดกิจกรรมทั้งสองรูปแบบ โรงเรียนยังเห็นความสำคัญของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การให้ความรู้และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการประกันภัยในชีวิตประจำวัน โดยได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนช่วยเหลือสังคม โดยการนำความรู้ข่าวสารประกันภัยไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สู่ครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดในชุมชน ได้เผยแพร่กับหน่วยงานอบต.สวายจีก อปพปรตำบลสวายจีก ตลาดสดสวายจีก และจัดกิจกรรมคปภ.ส่งความรู้จากพี่สู่น้อง ณ โรงเรียนสรีพันธ์สันติภาพนาฝาย อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ และยังนำความรู้ที่ได้สู่สังคมโดยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้ตระหนักและทราบถึงประโยชน์ของการประกันภัย